จะดีกว่าไหมถ้าพวกเขาสามารถเดินทางไปกลับในเมืองด้วยราคาที่ไม่แพงมีขนส่งสาธารณะที่นำพวกเขาตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงสถานี อย่างที่ทราบกันว่าเขตบางขุนเทียนมีประชากรเป็นอันดับที่ 5 นะครับตอนนี้ประมาณ 185,000 คนนะครับว่ามีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของกรุงเทพนะครับ 120 ตารางกิโลเมตร แต่ก็มีรถสาธารณะที่เข้าถึงเพียงพอ ปัจจุบันรถโดยสารสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถสองแถวที่มีอยู่นะครับตอนนี้หรือรถมอเตอร์ไซค์คิวก็ไม่ได้ตอบโจทย์ประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตทั้งหมดต้องมีค่าใช้จ่ายไว้ต่อ เพื่อจะเข้าถึงรถไฟฟ้าสาธารณะแต่น่าเสียดายที่ประชาชนในเขตข้างเคียง และเขตบางขุนเทียนต้องมีค่าใช้จ่ายในการบริการสาธารณะเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น มีอีกหลายจุดที่ควรจะมีขนส่งฟีดเดอร์ อีกหลายเส้นทางในเขตอย่างที่กล่าวไป ไม่ว่าจะเป็นถนนแสมดำถนนอนามัยงามเจริญ ถนนบางกะดีก็ยังไม่มีรถสาธารณะอย่างเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นรถขสมกนะครับยังไม่มีเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสองแถวทั่ว ๆ ไป ผมจึงขอสนับสนุนญัตติของท่านสกวิพุทธศรีวอุไรเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครศึกษาแนวทาง และพัฒนาโครงข่ายสำหรับต้นทางและปลายทางฟีดเดอร์ ให้ครอบคลุมเพื่อเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครครับ